สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ topten สร้างรายได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ ไม่ได้มาแนะนำเว็บใหม่นะครับ แต่ว่าผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับ ในการเคลมนะครับ เคลมเพื่อหาบิทคอยนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า ผมได้ ลงคลิปนะครับ เกี่ยวกับการ เคลมเว็บบิทคอยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วสงสัยว่าผมเอาเวลาไหนนะครับ มาเคลมเว็บเหล่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนะครับ ในการเคลมของผมนะครับ ผมจะมี step นะครับ อยู่ทั้งหมด 3 step นะครับ step ที่ 1 นะครับ ผมจะแบ่งเว็บนะครับ แบ่งเว็บออกเป็น 3 ลักษณะนะครับ เว็บในลักษณะที่ 1 นี่เป็นเว็บจำพวก คลิกโฆษณานะครับ คลิกโฆษณา อาจจะมีเสียงดังป้องแป้งป้องแป้งนะครับ เพราะว่า ข้าง ที่พักผมเขาทำการก่อสร้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก่อนจะมารู้เทคนิคนะครับ ก็ ผมก็จะมาบอกนะครับ เกี่ยวกับ หลักการทำนะครับว่าผมนะครับเป็นคนที่ ชอบทำหลายๆเว็บนะครับ มากกว่าทำ1เว็บนะครับ เพราะว่าจะได้รายได้เยอะกว่านะครับ ถามว่าผมมีเว็บหลักไหมครับ ผมก็มีครับ เว็บหลักของผมก็คือเว็บ claimer.io นะครับ เพราะว่าผม ส่ง ต่อครั้งครั้งละแสนเลยครับ ครั้งละแสน เมื่อวานนี้ผมก็ส่งไปนะครับ 100,000 นะครับ บิตนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 สิงหานะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันที่ 3 ผมก็ส่งออกนะครับ ก็เข้าแล้วนะครับ 100,000 เข้าเร็วด้วยนะครับ เว็บนั้น แล้วก็ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคนะครับ เทคนิค 3 step นะครับ ผมยังอธิบายไม่จบเลย ไปเรื่องอื่นแล้ว เอาเรามาสังเกตเว็บนะครับ จะมีอยู่ 3 ลักษณะ เว็บลักษณะที่ 1 เป็นเว็บลักษณะแบบว่าคลิกโฆษณานะครับ คลิกโฆษณาในการเก็บหาบิทคอยเคลมบิทคอย เว็บในลักษณะที่ 2 จะเป็นเว็บในการจับเวลานะครับ เคลมทุก 5 นาที ทุก 10 นาที ทุก 20 นาที เว็บในลักษณะที่ 3 จะเป็นลักษณะของเกมนะครับ การเล่นเกม เป็นเกมนะครับ 3 ลักษณะ ดังนั้นนะครับ ผมก็จะแบ่งการเคลมออกเป็น 3 step นะ step ที่ 1 นะครับ ผมจะคลิกโฆษณาก่อน เพราะว่าเว็บเหล่านี้มีป้ายโฆษณามาให้เป็นจำนวนนะครับ ต่อวันนะครับ ต่อชั่วโมงหรือต่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ วันหนึ่ง 2 ครั้งหรือเปล่านะครับ ก็จะมีพวกเว็บนี่แหละครับ 3 เว็บนี้ เว็บ นี้ด้วยนะครับ BitIO นี่ก็เป็นจำพวกโฆษณานะครับ เว็บ @BTC ตัวนั้นก็เป็นคลิกโฆษณานะครับ เดี๋ยวผมจะแยกให้ก็ได้นะครับ เว็บไหนคลิกโฆษณาไม่คลิกโฆษณานะครับ step ที่ 1 ก็มาทำเว็บคลิกโฆษณาก่อนนะครับ เว็บคลิกโฆษณานะครับ มันมีข้อจำกัดของมันอยู่ว่า เราต้องเปิดหน้าของมันไว้นะครับ มันถึงจะคลิกโฆษณาได้นะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับว่าทำยังไงเราจะเปิดหน้าของมันไว้ พร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้นะครับ อาจจะเปิดขึ้นมาหลายหน้าต่างอย่างนี้ครับ หลายหน้าต่างอย่างนี้เราก็คลิกเปิดทีละหน้านะครับ มันไม่รันให้เรานะครับ ดังนั้นเรานี่ครับทำหน้าจอให้เล็กลงนะครับ เราคลิกตรงนี้แล้วทำหน้าจอให้เล็กลงนะครับ แล้วเราก็ย่อหน้าจอนะครับ นี่ครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วครับวิธีนี้ นี่ครับ แล้วเราก็เลื่อนมันออกมาเลยนะครับ นี่ครับ มันมีหลายหน้าเลยนะครับ นี่ครับอย่างนี้ ถ้า จอ ของผมนะครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผม ไม่ได้ใช้ PC นะครับ ผมใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ในการทำนะครับ ก็เลยไม่แรงเท่าไหร่นี่ครับ ทำ3หน้าจออย่างนี้เลยนะครับ3หน้าจอ การคลิกนะครับ นี่ครับ นี่ผมคลิกตัวนี้ นี่ เราก็สามารถทำไปพร้อมๆกันได้ ตัวนี้เสร็จแล้วนี่เห็นไหม3 ลบ 2 3 ลบ 2เท่ากับ1เสร็จแล้ว ตัวนี้ นี่ ก็ขึ้นมาอย่างนี้ ตัวนี้ก็อย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นี่ผมอาจจะคลิกไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยบอกว่า cannot view min อะไรนะครับ ผมคลิกไปหมดแล้วนะครับ โฆษณาตัวนี้ที่จริงผมปิดไปนะครับ ถ้าผมคลิกหมดผมก็ปิดไปแล้วก็เอา ตัวใหม่นะครับ ขึ้นมาแทนนะครับ นี่ตัวนี้ยังไม่เข้าระบบนะครับ ผมก็จะปิดไปนะครับ ตัวไหนที่ผมคลิกเสร็จแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ก็ปล่อยให้มันวิ่งไปนะครับ ตัวนี้ไม่มีหน้าจอเด้งนะครับ เราก็คลิกตรงนี้ให้มันกลับไปหน้านั้น นี่คลิกเสร็จแล้ว นี่ครับ เวลามันก็จะวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ10 วิ 10 วินาทีนะครับ มันก็จะวิ่งอยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้มันก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ผมใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับ แล้วก็เน็ตก็ไม่ค่อยแรงด้วยนะครับ ถ้าเน็ตใครแรงก็จะเร็วกว่านี้นะครับ นี่ครับ ผมก็คลิก confirm นะครับ คือการทำโฆษณานะครับ มันก็ไม่ได้ยากนะครับ ผมก็สามารถทำไปพร้อมๆกันได้นะครับ ตัวนี้ผมไม่ขออธิบายนะครับ เพราะว่าขี้เกียจเข้าสู่ระบบครับ นี่ก็ได้ครับ นี่ครับ เอาตัวอื่นขึ้นมา นี่ครับ ตัวอื่นขึ้นมาคลิกเคม ก็ได้ครับ อย่างนี้ครับ นี่ผมก็ confirm ไป ตัวนี้ผมก็สตาร์ทไป ก็ทำในลักษณะนี้แหละครับ ก็ทำพวกคลิกโฆษณาให้หมดนะครับ นี่ก็คือ step ที่1นะครับ step ที่1ผมขอจบแค่นี้นะครับ step ที่1และทีนี้ เราจะไป step ที่2ถามว่าเว็บคลิกโฆษณามีแค่นี้ไหมครับ ไม่ได้มีแค่นี้ครับ อันนี้คือสมมุติว่าผมทำคลิกเว็บคลิกโฆษณาเสร็จหมดทุกเว็บแล้วนะครับ เว็บแอป BTC เว็บอะไรที่ผมได้ลงไปนะครับ บางคนก็งงนะครับว่าเว็บพวกนี้สมัครอะไรยังไงนะครับ เข้าไปดูที่ช่องผมเลยนะครับ Top 10 สร้างรายได้นะครับ พิมพ์คำว่า Top 10 เป็นภาษาอังกฤษนะครับ TOPTEN นะครับ เว้นวรรคแล้วก็คำว่าสร้างรายได้เป็นภาษาไทยนะครับ ในช่องค้นหาของ YouTube เลยนะครับ จะเห็น ช่องของผมเลยนะครับ Top 10 สร้างรายได้นะครับ และทีนี้นะครับ step ที่2เราจะไปเข้า step ที่2กันนะครับ กลัวคลิปมันยาวนะครับ คลิปยาวแล้วมันอัปโหลดยากนะครับ ไป step ที่2กันเลยนะครับ step ที่2 step ที่2นะครับ เป็นเว็บในตระกูลคลิกจับเวลานะครับ และผม ก็จะทำเว็บ หลักของผมในตอนนี้นะครับนี่ครับผมก็เอา claimer.io นะครับขึ้นไว้ในหน้าต่างเล็กๆนี้นะครับ และ พวกนี้ผมก็จะเอาเป็น ตัวนี้ก็ได้นะครับพวกนี้ นี่ ตัวนี้ก็จับเวลาทุก5นาที เคลมจับเวลานะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างพวกนี้นะครับ แต่ที่จริงก็เอาขึ้นมาหมดนั่นแหละครับ ขึ้นมาหมดพร้อมกันเลยครับ4 5 6 7 เว็บนะครับ เพื่อให้ได้บิทคอยเยอะๆนะครับ 7-8 เว็บนะครับขึ้นพร้อมกันเลยนะครับนี่ครับ ปิดไปนะครับสมมุติว่าผมทำเสร็จนะครับ นี่ครับ เว็บตัวนี้ด้วยครับนี่ครับ นี่5เว็บ ขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องแยกหน้าจอออกไปนะครับ พวกนี้เอารวมกันไว้อย่างนี้นะครับ เมื่อถึงเวลานะครับถึงเวลาครบ ขอเข้าตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็เข้าสู่ระบบไว้ทุกตัวเลยนะครับ เข้าสู่ระบบไว้ทุกตัวเลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เข้านะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ step ที่2นะครับ step ที่2 step ที่2ทำไมผมเอา claimer ไว้หน้าจอเดียวหน้าจอหลักอย่างนี้ครับเพราะว่าเป็นเว็บ หลักผม1เว็บนะครับที่ได้เยอะนะครับนี่ครับ ผมเคลมได้ 40,000 แล้วครับวันนี้ ผมก็จะเอาให้ถึง100,000นะครับ 100,000 นี่ครับ เราก็เตรียมเลยนะครับหน้านี้เตรียมไว้เลย Copy นะครับ นี่ครับ step นะครับก็คือ พวกนี้นะครับทุก5นาที เราก็มาเคลมก่อนนะครับเคลมพวกจับเวลานะครับ แต่ว่าเราต้องเตรียมให้เสร็จก่อนนะครับ ตัวจับเวลามีเยอะนะครับแต่ผมยกตัวอย่างแค่นี้นะครับ ยกตัวอย่างมาแค่นี้นะครับ ไม่รู้คลิกโดนอะไรเลยยกตัวอย่างมาแค่3ตัวนะครับ ที่จริงมีหลายตัวนะครับ ตัวที่จับเวลาเคมนี่ครับ ที่ผมได้ลงไปใน ช่องของผมนะครับ topten สร้างรายได้นะครับมีหลายตัวเลยนะครับ มีหลายตัวให้เคมเลยนะครับทุก5นาที เราก็เอาขึ้นมาให้หมดนะครับ ขึ้นมาให้หมดเว็บซ่อมบำรุงนะครับขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ7 7 8 9ตัวเลยนะครับนี่ครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ เอาทำไมตัวนี้มันนานอย่างวะ จะให้ถัดไปถึงไหน นี่ครับวางที่ก๊อปมานะครับ นี่ครับ การเคมนะครับ เราคลิกตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องใช้เมาส์มาเคมตรงนี้นะครับกด Enter นะครับกด Enter ที่แป้นพิมพ์เลยนะครับคีย์บอร์ดเราเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าคำแรกนี้ผมพิมพ์ไปแล้วครับนี่ครับ นี่ครับผมกด Enter เลยนะครับถามว่าได้ไหมครับ ได้นะครับขึ้นแล้วครับ นี่ครับตัวนี้สมมุติว่าผมดูไม่ออกนะครับผมดูไม่ออกกด Enter ไปเลยครับเอาคำใหม่ครับ แต้มผมไม่ลบนะครับผมได้1เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันไม่เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเราพิมพ์ผิดนะครับมันจะลบแต้มเรานะครับ พิมพ์ผิดแล้วมันจะลบนะครับ ดังนั้นเราไม่เสี่ยงนะครับไม่เสี่ยงพิมพ์นะครับ นี่ครับกด Enter นะครับมันก็จะเปลี่ยนให้ผมเป็น2เห็นไหมครับ ไม่ต้องมากดคำว่าเคมนะครับ นี่ครับ พิมพ์ไปเสร็จกด Enter ไปเลยครับ อันนี้ผมสอนเทคนิคตัวนี้ก่อนนะครับว่ากด Enter นะครับ นี่ครับ กด Enter ผมได้4แล้วแป๊บเดียว แต่นะครับฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ก่อนเรา ทำ5นาทีนะครับเปิดขึ้นมา 4 5 อัน 10 อันเลยนะครับ 10 หน้าจอเลยนะครับฝั่งนี้แต่ว่าไว้ในตัวเดียวกันนะครับ 10 หน้าต่างไว้ในตัวเดียวกันอย่างนี้ นี่ครับ เราก็มาเคลมพวกนี้ก่อนนะครับเคลม เปิดเสียงไว้นะครับที่จริงผมคลิกผิด ป้ายคลิกยาวอีกเรื่องนี้ผมว่า คอมผมมันช้านะครับ ก็ ทนดูไปก่อนนะครับว่ามันช้าครับ เราทำหลายๆเว็บดีกว่าเราทำเว็บเดียวนะครับถ้าวันหนึ่งนะครับ เว็บหนึ่งบินเราก็ยังไม่ขาดรายได้นะครับเพราะว่าเรายังเหลืออีกหลายเว็บเลยนะครับ ผมขอบอกไว้เลยนะครับเว็บทุกเว็บไม่มีเว็บไหนมั่นคงหรอกครับถ้าเรา มีเวลาเราทำได้เราก็รีบทำนะครับ ผมคลิกไปคลิกมาหายไปแล้ว นี่แหละครับคอมมันช้าครับ เผื่อมันจะไปนะครับ เอาง่ายๆนะครับเรามา กดเคลมตรงนี้ก่อนนะครับ กดเคลมตรงนี้ให้ครบนะครับ นี่ครับ ซูเปอร์แมน ซูเปอร์เกิร์ล นี่ครับ เรากดเคลมตรงนี้นะครับให้ครบนะครับ ตัวนี้มีโบนัสเยอะนะครับนี่เมื่อกี้นี่มัน31ผมได้62โบนัสรายวันรายชั่วโมงอะไรของมันก็มีหมดนะครับ นี่ครับ 10,000 ก็ส่งออกได้นะครับตัวนี้ก็เคลมนะครับ เคลมตัวนี้นะครับ และนี่ครับสังเกตดูว่านี่มันมีเวลาจับในช่วงที่เราเคลมครบหมดแล้วนะครับในช่วงที่เวลามันจับอย่างนี้ครับ เราก็มาพิมพ์ตรงนี้นะครับพิมพ์ตรงนี้ K N E Enter นี่ครับ M D นี่ครับ นี่ครับ เว็บอะไรก็ได้ครับจับเวลาเนี่ยเอาไว้ฝั่งนี้นะครับแล้วก็เอาเคมเมอร์ขึ้นไว้ข้างๆอย่างนี้ครับ เรารอเราก็พิมพ์นะครับพิมพ์ไปเรื่อยๆครับได้6ได้7แล้วครับแป๊บเดียวครับ และระหว่างที่เราพิมพ์นะครับเราก็ต้องหมั่นมาดูหน้านี้ด้วยนะครับ refresh นะครับว่า เราเคลมไปมันเข้าไหมนี่ครับเข้านะครับนี่ เอามาแล้ว6ครั้งนี่ครั้งละ10นี่ครับ บวก 0.3 อะไรนาทีนะครับ นี่ครับเราก็ต้องหมั่นมาดูแล้วก็เราก็มาพิมพ์ต่อพิมพ์ต่อแล้วก็ refresh ดูหน้านั้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับมันเป็น limited นะครับเวลามันไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับเราก็ ออกใหม่นะครับแล้วก็เข้าใหม่นะครับตรงนี้ กลัวเพื่อนๆเคลมแล้วมันไม่เข้านะครับ และเมื่อฝั่งนี้ถึงเวลาเราก็มาเคลมฝั่งนี้ให้เสร็จแล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้นะครับนี่คือ step ของผมนะครับ แล้วผมก็ประมาณนะครับว่าวันหนึ่งผมได้เว็บนี้ถึง 100,000 นะครับเคลมถึง 100,000 แล้วผมก็พัก หรือเหนื่อยผมก็พักนะครับ และ step ที่3นะครับ step ที่3นี่ครับในช่วงเวลาที่พักนี่แหละครับ step ที่3ครับ step ที่3ช่วงเวลาที่ผมจะพักผ่อนนะครับนอนนะครับเพราะว่าผมต้องทำงานประจำนะครับ ผมทำวันละ3ชั่วโมงนะครับตัวนี้เคลมพวกนี้วันละ2วันละ3ชั่วโมง พักผ่อนนะครับที่เหลือผมก็พักผ่อน ในช่วงที่ผมพักผ่อนนะครับ ผมปิดไปแล้วนะครับตัวนั้น ปิดไปแล้ว นี่ครับ ผมก็เปิดตัวนี้ออกมานะครับ มาแทน นี่ครับเป็น2หน้าจอ เว็บประมาณแบบพวก คล้ายๆเกมนี่แหละครับ ที่ผมบอกนะครับเว็บในลักษณะหนึ่งคือเว็บประมาณคล้ายเกมนะครับ และผมก็ได้หยิบเว็บนี้มาทำนะครับ เว็บ หน้าใหญ่ก่อนนะ นี่ครับ2ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ทำสองผมก็ทำสองตัวนี้นะครับ ที่จริงมันจะ หน้ามันจะใหญ่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมซูมให้มันเล็กลงนะครับเพื่อไม่ให้จุดคลิกนะครับมันขยับได้นะครับเพราะว่าโฆษณามันเด้งมันจะขยับนะครับ และผมทำยังไงนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ระบบนะครับผมกำลังจะเข้าสู่ระบบมัน นี่นะครับนี่ เว็บนี้ทำยังไง แค่ตรงนี้นะครับ มันถึง50นะครับถึง50ถึง50แล้วมันจะหยุดนะครับ เราก็แค่คลิกตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ถึง25แล้วมันจะหยุดนะครับมันหยุดอย่างนี้ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่เป็น1,750นะครับ เน็ตมันช้านะครับที่จริงมันจะขึ้นตัวเลขแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็แค่คลิกตรงนี้นะครับไม่ได้แก้แคปชั่นอะไรใช่ไหมครับ ผมจะซูมหน้าจอมันเล็กลงอีกนะครับ นี่ครับ เราแค่คลิกตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับการทำสองเว็บนี้ผมไม่ต้องมานั่งคลิกก็ได้ครับ ผมใช้ auto click ตรงนี้นะครับ หรือใครที่ใช้ iMacro เป็นก็ตั้งให้มันคลิกตรงเดียวนี้ได้นะครับ นี่ครับผมใช้ auto click ตัวนี้นะครับตัวนี้นี่ครับ auto click ตัวนี้ ผมตั้งให้มันคลิก10,000 ครั้ง 1,000 ครั้งนะครับในเวลาที่ผมนอนให้คลิกตรงเดียวอย่างนี้ครับ กับคลิกฝั่งนี้นะครับ คลิกฝั่งนี้ทำสองฝั่ง ผมเปิดขึ้นมาสองหน้าอย่างนี้เพื่อให้ทำได้สองฝั่ง ทำสองเว็บพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็คลิกอัตโนมัตินะครับ และการสอนวิธีการคลิกอัตโนมัตินะครับผมก็ได้ทำไว้ที่ช่องของผมแล้วนะครับ topten สร้างรายได้นะครับเข้าไปดูได้นะครับ ผมก็ฝากเทคนิคดีๆนี้นะครับไว้นะครับให้เพื่อนนะครับได้ เพื่อนๆได้ไปลองทำดูนะครับลองทำดูนะครับถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแชร์ให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับได้รู้จักเทคนิคนี้ด้วยนะครับ เรา ก็แบ่งปันนะครับแบ่งปันแชร์นะครับ แล้วก็ ผมก็ ขอฝากช่องของผมด้วยนะครับ topten สร้างรายได้นะครับช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครับ คลิปนี้ผมก็มีไว้แค่นี้แล้วครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ